มันมาล้างถ้วยล้างจานเป็นเด็กเสิร์ฟ
โอ้ยครับพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีพี่น้องเด้อครับ เด้อวันนี้จะมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแกงหน่อไม้สู่กิน
โบราณคือเนาะ
เห็ดแบบโบราณได้อเห็ดบ้านนอกบ้านนอก
เออ ทำเช่น
อืม
มาเขาเบื่อบ่เนี่ยนะ
มาแล้วเด้
ให้ให้ให้พี่นั่งเบิ่งก่อนพ่อบ่
ฮากะมาบ่ พยาเพชรเจ้าบ่มีเสือใส่บ่
มัวคอยตั้งมักตัวนี้
<laughs> คอยถามในอาบอยู่บ่น้ำนะ
<laughs> อาบแต่ว่าใส่ตัวเก่าซื่อๆพี่น้องเลย
มันบ่คันละเมนว่าซั่นซะ
เออมันมันยังมันยังใส่ได้นะพี่น้อง อ่าพี่น้องวันนี้ก็พามาเบิ่งกันห้องแม่ดอน
จ้า
<laughs> เนี่ย ลูกดีใจน้ำเด้อ เมื่อกี้นี่ลูกก็บอก เอฟ ซี ไปแล้วมีข่าวดี <laughs> แม่ดอนนะครับ ครับพี่น้อง เออห้องห้องเพิ่นแบบบ่ได้เศร้าเนาะแม่เนาะแบบเอาลูกละทักทายพี่น้องเฮาแก
รู้แล้ว รู้เรียบร้อยแล้ว
อันอัน เนี่ยนะพี่น้องอันนั้นอันนั้นก็มีคนนอนอีกคนนึงเนาะ
ห้องน้ำโตเลยเนาะเออดีเนาะ
คนละห้องเลยพี่น้อง
ใช่แบบส่วนโตเขาเลย
ห้องนั่งอันนี้ห้องนั่งนี่จะบอก
ขอเบิ่งในห้องแน่แน่เด้อครับ แต่ว่าห้องนี้คือว่าห้องเปล่าเดี๋ยวเราจะไปขนของขนหยังมาให้แม่
โอ้ห้องดีปานนี้นะพ่อ
แม่นครับ นี่พี่น้องมา ถอดรองเท้าด้วยลูก อันนี้แม่เราเพิ่งเสร็จได้เนี่ยเอาลื่นลื่นลื่นนะเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น นี่กระจกไข่พี่น้อง ดีพี่น้องเลย นั่นก็เป็นห้องน้ำอืมนี่แม่เรามาคัดขีชีวีวันก็โอเคแล้ว ปืนไฟ อันนี้ผลงานบ่าวเพชรพามาหาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อระวังเด้อมันเลอะเลอะเลอะมามาเมียนะพึ่งถูมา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  ออกมาเลยเลอะเด้อ เออ
โอ้ห้องน้ำก็ดี
เนี่ยพี่น้อง ห้องน้ำก็ดีเนาะแม่
เอออันนี้เปียกก็เปียกสายยางเหน่งเลยบอก
บ่เขาเอาอันตักเอาแล้วก็สาดเลย
เออเดี๋ยวจังถูไหมอีกกัน
พอบ่มีสายยาง
ไม่ได้พี่น้องนี่แหละบ่าวเพชรพาแม่มาหากันจนได้ได้ดีแล้วเนาะ
ดีเลย
โอ้ห้องน้ำก็ดีได้เพชร
ก็คือว่าคักกันเหรอ ใส่ขอเบิ้งได้ป่ะครับ อะไรจังถูไหม
โอ้ยมันดีบ่ละห้องน้ำนี่โตเฮาใส่ส่วนโตเฮา
เออห้องน้ำในโตส่วนโตได้พี่น้อง โอ้ชักโครกคุณเนี่ย
เออ
โอ้มีนี่อาบน้ำอีกพี่น้องคนน่ะ
ดี
ป้า ห่วยเขามาเห็นงานเขาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคักกันนะแม่เนาะ
บ่มันดีบ่ละมันส่วนโตของเราเอง
ส่วนโตเขาเองอยู่
มันก็สุดยอด
อยู่น้ำเจ้านายก็จริงแต่ว่าได้นอนน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นมีห้องให้ลูกน้องนอน
แม่ คนเฮ็ดห้องให้ลูกน้องคนละห้องคนละห้องเลยเนาะ
ครับมีปลั๊กไฟพี่น้องเลย
ได้ของนางเดือน
ครับ
ของนางเดือน
ป้าพาเมียมาได้มองดีขึ้นเนาะเฮาเนาะ
จ้า
ครับ
อนามัยก่อนมาแรง
ครับครับโอเคแม่เอาไปแนว
วันที่สิบหก
เบอร์อันนี้แม่ เมื่อใดเริ่ม
ถูแรงใต้ทูวันที่สิบหกนะ
เริ่มงานเมื่อใดอีหลีบัดนี้แม่
อื่นสั่ง
มื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ยังจะกลับไปเล่นน้ำกันก่อนเนาะ
จ้าเมื่อก่อนแล้ว
รอพอหุ่มมอนมุก
<laughs> เออมาผมหมอนมง
มอนผมเมื่อขั้นสมพักให้
ไปไปให้แม่เราถูพื้นไปพี่น้องเฮา
ปลาออกห้องออกมา
เออนอนลิ้นๆนะ ว้าชีเจ้านายเพิ่นนี่กวงอีหลีพี่น้องแม่นางเล่าหมดนี่เนาะเดินนี่พี่น้องเลย สุดยอดดีเลย อันนี้แล้วก็ปลูกต้นกล้วยเง่าเหยียด ปลูกต้นกล้วย ว้าต้นบักขี้เหล็กทั้งหลังเขาขักแต่ปลาบักขี้เหล็ก
ต้นมันใหญ่เนาะ
ต้นบักใหญ่เลย โอ้ธรรมชาติเลยว่ะ เสียงนกฮ้องแฟดแฟดแฟดพี่น้องไอ้ยินเศร้ามาก กากากเออแน่นอน ครับครับครับ เออพากันมาเอาฟืนพี่น้องเลย อ่าน่ะ คือแต่เราเว้าคอนะเอ้ยกะลินลี่นะพี่น้องเลย แบกไปไว้บ่ อ่าผ่านมาได้ใส่บ่เหนียว หลังจากพาไปเบิ้งห้องกันพักห้องเช่าอีแม่แล้วกันมาตอนอีแม่บ่ได้ทายทำขอยามลูกข่อยนะแม่เนาะ
โอ้น้ำไม่ไหลเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
อื
ไปบ่ได้แล้วมันหกมึงคอยไปหาหน่อไม้มา
ม เออเออเออ
นี่นะนี่นะนี่นะแกงเสียง
ไปแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงนี่
เด้อพี่น้องเพิ่นน้ำไม่ไหล
ว้าข่อยกับลูกข่อยเล่นอยู่ในเฮียนนี่ออกมาว่าไปหาหน่อไม้
สวัสดีพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าน้ำไม่ไหลไม่สดๆเลยนี่น้ำไม่ใหม่หามาใหม่
ครับ เบ้ ยผมได้ให้เบิ่งให้พี่น้องมึงใกล้ๆไป
แกงใส่ผักกระแยงความนี่
ไปกับ
เอาคือพักกันแย่งออกมาใส่มาหน้าหน้า
เอาอยู่นี่
เก็บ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 นี่หน่อ
โอ
เก็บเอาอยู่ตรงหน้า
บักใหญ่ น้ำไม่ไหลน้ำ
้อยู่หน้าปลาจันนั่นบ่
แมนแมน
แมน
เออ
เอาโก้ยน้ำไม่น้ำมาออก
โอ้ที่พ่อกินอยู่บ่นะแม่พ่อ
โอ
พี่พี่
เองเนาะ
้
พี่
ไอ้โอ้ปอกมาไว้แล้วโอ้แสดงว่าได้หลายเติบได้ปอกไว้ก็ได้หลายเติบ อื
ข่อยก็ลิลลี่ได้นี่เอาใหญ่ๆนี่
ม เออ
อ่า
ปลาผักกระแยงมันหอมขังเนาะแม่เนาะผักกระแยงหน้าของแท้พี่น้องเพิ่นเบาอันร้านข่อยย่างแปลวอันผู้เจ้าแต่งเพิ่นแปลวหยังก็แม่
เอาปืนเอายางมาดังอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่มันมันมันห่มเนี่ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายคลิป
เออครับครับ เอ อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเขาจะไปเอาให้พี่น้องเมืองอีกมุมหนึ่งโอ้มื้อนี้พากันมาเฮ็ดต้นไม้โอ้ต้นต้นม่วงเนาะใต้ห่มม่วงพี่น้อง <laughs> ลืมข้าวพี่น้องพี่น้องว่าเอ้าลูกเขาเป็นยังอีกวันนี้
ว่าไงลูก
อีป้าป้า
เอาพี่น้องวันนี้มาทำอยู่ใต้ร่มต้นม่วงเด้อพี่น้องเด้อสิแกงหน่อไม้สุกิน
มามา
เอาพี่น้องเมืองเต่าเฮาพี่น้องโอ้เต่ารุ่นใหม่พี่น้องเอาแบบนี้เลย ใส่ฟืนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เคลื่อนที่ง่าย
เคลื่อนที่ง่าย <laughs> สาวมนว่าพี่น้องเอ้ย ส่วนอุปกรณ์แนวติดไฟเฮากะนี่แหละพี่น้องยางในรถพี่น้องกับมีดผ้าเก่าๆเหลี่ยมหนึ่ง เอามันเล่งกันเลยครับพี่น้องวันนี้ โอ้คือมันก็ดีเลยเนาะ
โอ้ยมันก็สุดเลย
แต่ว่ามันอยู่บ่ลมพัดความร้อนมันหนีหมดบ่ละแม่มันสิฟดให้เจ้าอยู่บ่ล่ะ
สูงโคตรเลยไก่
อืม
ยับชื่อมาพูดยับลง
เออมันเนาะแม่เนาะมันสูงโพด
ยับพูดยับลงสูงมันนะ
มันต้องอันเป็นเป็นหู้ใต้จักหน่อยนะแม่เนาะ
ลมเนี่ยมันผัดกายมันนาน
ข่อยเคยเห็นเนี่ยเขาเจ้าขุดดินแท่นเต่าก็มีนะแม่
แมน
เขาเจ้าขุดดินเอาเลยก็มี
แต่หากคุด คุดอันตีนเคียงกันอยู่
ครับ
คุดลงต่ำๆ
เขาเจ้าขุดเป็นดินเป็นแท่นเต่าไปเลยก็มีเลย
มันสูงเกินไป
โอ้อันนี้สีห้านฟื้นบ่ระวังขาเจ้าของได้ล่ะ บึ้มลงใส่ขา
โอ้ยเมื่อย พยาเพชรเจ้าบ่มีเสือใส่บ่
มัวคอยตั้งมักตัวนี้
คอยถามในอาบอยู่บ่น้ำนะ
อาบแต่ว่าใส่ตัวเก่าซื่อๆพี่น้องเลย
มันบ่คันละเหม็นว่าซั่นซะ
เออมันมันยังมันยังใส่ได้นะพี่น้องบ้านนอกเข้ากัน
อ่า
มันยังหอมอยู่
เออมันยังหอมอยู่แบบ แบบเข้ากับว่าได้เล่นแบบเฮียออกกระดอกกระเดียนะแม่เนาะ
อืม
อืม
อืมมันกับพ่อใส่ได้พี่น้องเลย
บ่ก็บ่ได้มีตัวเดียวก็มีสามตัวสิ
อืม ครับ
<laughs>
<laughs>
เออ
โอเค
เอาเออ
ครับ
ดังไฟเด้อข้างหม้อแกงต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้หาไม้ใหม่
เห็ดโบราณคือเนาะ
ๆเห็ดแบบโบราณเด้อเห็ดบ้านนอกบ้านนอก
เออ คอนเทนต์มาเขาเบื่อบ่นี่นะ
อืม มาแล้วเด้
ให้เขาให้ให้พี่นั่งเบิ่งก่อนพ่อบ่
เอาขบก็สั่งมาก่อน
ฮากะมาบ่
มาโดนแล้วของเฮาไปนะ มาแต่ไปพุ่นเด้
ไปยังลูกอันเรียนอยู่พี่แล้วลูกได้บ่ต้องไป
ปลาตัวหน่อยโพดได้นี่
มาแต่ไปหน่อยก็ฮุบซะอีกดิ
ไปฮุบ
อยู่ดอกมา
เพื่อเฮาต้ม
ซะอีก
อยู่พุ่นน่ะ
หน่อไม้สุก
อืม
เอาพี่น้องวัน วันนี้ก็ถึงขันสวัสดีแล้วก็ทาสามชั่วโมงอยู่เนาะ <laughs> แค่น้องใหม่อันนี้ก็ได้
อ้าว มันบ่แม่นแนวสิแล้วง่ายเด้
เออ อ๋อ ต้มมันนี่ก็ใช้เวลามันชั่วโมงหมดแล้วเนาะสวัสดีเจืดบัดนี้
หมอปดแกงด้วย
แต่ของมักเต่าแห้งพี่น้องทั้งตาก็เฮ็ดคลิปมากมีคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสีประทับใจอีกคลิปหนึ่ง <laughs> เต่าไฟ
ต้มหน่อไม้จ้า
เอาเดือดคักแล้วแม่เนาะวันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ยคักขนาดเลย ส่วนหลานข่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ไม่ต้อง
<laughs> เมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่า <laughs> ว่าหยอกหลานสิเราพี่น้องเอาวันนี้แม่เฮ็ดยังครับมัน
ข่อยสิตำเมี่ยงหัวสิงคายกินกับมะกล้วย
โอ้แสดงว่าเฮามีสองเมนูนะวันนี้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้คือตำเมี่ยงหัวจิงไข่
แม่น
ส่วนทางนี้จับโคกทำอะไรจ๊ะ
จะตำข้าวเบื่อ
เอ ออย่าตำข้าวเบื่อพี่น้องส่วนทางน้องก็ต้มหน่อไม้ไว้เอาว้าวข้อไปใส่แล้วโอ้
ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้ บอก โอ้เผาไว้ พ่อเราบ่แม่
<laughs> เป่าไปคนละแผนกพี่น้อง
ยังยังบ่จักหน่อยก่อน
เอาพี่น้องบัดเนี่ยอันนี้แม่จะตำอะไรนะครับ
ตำหัวสิงไคกินเมี่ยงกับกล้วย
ใส่ต้นหอมพร้อมสิแม่
ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ขามเปียก
เอาเลยแม่เอาบัดเลี้ยงเลยครับบัดนี้ครับ
แล้วก็สิใส่มะกอก
เออมานั่งอยู่นี่กะคักคือกันนะแม่บรรยากาศเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
แม่น
คนมาหมดเด้พี่น้องมึงเนี่ย <laughs> ว่ากันคนมาหมดว่า
อากาศเย็นชิว
สิพาแม่ ฉลองเราได้เฮ็ดงานนำนะแม่เนาะเป็นข่าวดีสำหรับแม่นำ
ๆแม่น แม่น
เอฟ ซี บางก็ถามอยู่ว่า อันทำไมเห็นคุณแม่มาอยู่ด้วยหลายวันมาทำอะไรเหรอวะท่าน แล้วก็มาหางานน้ำมันน้ำลูกน้ำหลานนะแม่เนาะ
แม่นเฮ็ดงาน
จริงๆแล้วก็ไม่ได้อึดได้อยากหรอกพี่น้องแล้วก็ยังมีประสบการณ์ใหม่ซื่อนี่แหละ
แม่มอนไล่สดเด้เฮือนแม่ดอนแม่มอนวานแม่
อ๋อแม่วันไล่สดน้ำบ่ว่านเนี่ย
เออบ่แม่นแม่มอนถ่ายคลิปได้เพื่อนข่อยวานนี่กะ
อ๋อเออเออพี่น้องเห็นแล้วเนาะ
เออ
เฮียนแม่ดอนที่ไปกินปิ้งเป็ดเลือดแปลงนะแม่เนาะ
ใส่ ผ้าถุงได้แม่ก็บ่ได้แม่นสิใส่
เออ
ส่งกางเกงนะใส่ผ้าถุงได้เมื่อวาน
เออสุดประเภทนี้เล่าเฮาเนาะมันหลดงามตาหักแต่
ร้องเพลงกับแม่มอนอยู่ไล่สดอยู่ร้องเพลง
เออ ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งหลานข่อยเอ้ยคักเถอะ พี่น้องเมื่ออรดนอนเว้นพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันบ่าวคอเอาร้านสาวก็เฮ็ดหยังนี่ครับ
กำลังจะปาดหมากกล้วย
ปลาบะกล้วยกินครับสิรู้ล่ะ อ่าพี่น้อง
กินกับอันนี้บ่
กินกับตำเมียงอ่าเมียงก็เราก็ลืมตำเมียงตะไคร้พี่น้องหัวจังไข่หัวจังไข่บ้านเฮาน่ะเอาซะนะแม่เนาะ
หัวเชียงไคจ้า แมน
หรือว่าตะไคร้พี่น้องเอ๋ยตอนนี้แม่ดอนก็ใส่ปลาแดกเข้าไป
หัวเชียงไคด้วยจ้า ใส่ปลาแดก
ครับ
ตำนอกคือกัน
มีแม่ไม่เล่นน้ำครับพ่อได้ถ่ายคลิปเล่นน้ำพี่น้องเนี่ยพี่น้องโอ้สีสันแม่แม่
อืม
อ่าตัวโคกก็ได้ใจดีโคกกับบักไงเอานี่เรียกกันสิปาดเป็นพักกับพี่น้องเอาดูบ่นี่สิพานบ่อยแม่ว่ากับเป็นไงแม่
ผ่านละ
เบ้ยเอาลิลี่ซิมดูน้ำดูเจ้าดูละซิมจะค้ำดูเจ้าเอาซิมบอกพี่น้องว่าฝีมือแม่ดอนเป็นแนวใด
กินเลย เด้อมึงเด้อ
<laughs> เออเอาคำยังไงเนาะคำตาสวดน้ำเด้อลูกละหันมาตาสวด <laughs> พี่น้องได้การนี่ดิเป็นไงล่ะบอกความจริงเลยนานพี่น้องเห็นว่า
สุดยอดใส่สมกันเนาะชิมกันจังได้เนาะลิลี่เนาะ
เอาเอาพี่น้องเอาเอาบัดนี้นั่งมนต์นักมาพอดีพี่น้องเอาซิมดู
มาซาแล้วก็ใส่ตัว เอากินกับอันนี้กินกับมะกล้วยนี่
เป็นยังไงเอากล้วยซิม
โอ้ยโอ้ยตัวล่างมันนะโอ้ยชี้ไปแบบอยู่
อืม
บ้านเขากินกับข้าวหมกตัวแห่บ่มีเนาะกินกับหมกตัวแห่น้ำมันเนาะ
ตำเมี่ยง ครับ เป็นไงแม่ฝีมือแม่ดอน
กินกับหมกตัวแห่ผมเข้ากัน
เบยโอเคนี่จะเริ่มแกงแล้วนะแม่เนาะ
แมนแมนเริ่มแกงแล้วจ้ะ
ครับ แม่แล้วไฟปักท้องหลังจากต้มน้ำเดียวโอเคแล้วช่างร้านของช่างพูดกับจักไปยังเคาะอัน
แบ่งกัน ตามข้ามือ
ปงปงอยู่พี่น้องเลยครับใส่น้ำย่านาง
ใส่น้ำยะนางจ้า เบาคอติ้งเลยจ้า
อืม
ตื่นแล้วบ่โอ้ยจ้องเจาะเลยนะพี่น้องนี่จ้องเจาะพี่น้องเลย
มันให้มันนอนใกล้กูบัดนี้เอ้าอืม
<laughs> มา
เอาละ
เฮ็ดจังไงนะพี่น้อง
เอามาไว้เลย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 
อืม
สายเลือดเฮ็ดจังไงสั่นพี่น้องเลย
เป็นตะนายเนาะ
ทุกอย่างมากกับเบิ้งแง่งกันทีละพี่น้องซ้ำบ่เป็นเบิ้งแง่งได้ละพี่น้อง
มาเลยเลยมาดิมา
หรือว่าผู้ใดที่รับเลี้ยงก็ติดต่อมาเด้อพี่น้อง <laughs>
หาน้ำไม่หนึ่งเลย
<laughs> ไปเห็ดยัง
น้ำเหรอ เอาน้ำไม่อีกมานั่งเนาะ
เอาเอาเอาไปเลี้ยงต่อพี่น้องเลย
เรื่องเขาจะไปเผาไผ่สิมอยู่คนคูณมัน
ถุงนี่ไปไหน
<laughs> เว่าหยอกล้านสิดอกพี่น้องเลย
ท้องทงเลยนี่นะ เอาพอพอมันน้อยเดียวนะเอาน้ำมาอีก
ร้านข่อยเด้อน้องข่อยเขาเว้าหยอกได้เด้อพี่น้องเด้อ
น้ำบ่
อืมคราวนี้คุณแม่ก็เข้าเบือลงไปในหม้อนะนะแม่เนาะ
จ้า
ครับเอาบันแต่ว่าเขาต้มสุกแล้วนะพี่น้องอันนี้ก็แค่เฮ็ดใส่น้ำยานั่งซุกปรุงก็กินได้เลยนะแม่เนาะ
แมน
วันนี้แม่จะใส่ผักอะไรครับ
น้ำมันหน่อยนะอย่านาง
ใส่ผักขะแยงนะวันนี้ไม่ได้ใส่สะอมบ่ได้ใส่ผักกะเด้อแมน
ผักกระแยงเนาะที่เขาเอามาจากตรงหน้าเลยเนาะ
มันบ่มีผักคาดหรอก
อืม
ผักขะแยงอะไรเงี้ยนี่
เก็บผักกระแยงสดๆมาใส่ไปพี่น้องไปเบื้องตอนตั้งเตา
ตั้งบัดนี้
ควรแม่ข่อยจูฟื้นใส่มันคักกว่ายังนะแม่เนาะ
แมน
เอาไฟเจ้าคือมอดแล้วแม่มาเนี่ย
หมดละใส่อีก
เออว่างั้นคือยังงั้นเห็นกล่องเจือนเฟือนอยู่เพื่ออะไรมันล่มเนาะแม่เนาะ
บ่ได้ บ่มันมันจืดแล้วทาน้ำยานางมาเลยครับบ่อยากดังไฟบ่อยากใส่พื้นบัดนี้ต้องตซัดพื้นใส่นมด้วย
อ๋อครับครับครับ ปาดอัน
เดี๋ยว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 
เดียเขาเลยทีแม่ให้ผมหักใครวะน้ำมันเก็บขาเด้อบ่
จืบ จืบ เจ็บน่ะ หายากพันพื้นบ่
อืม ครับ
แข็งแห้งนะ
เอาพี่น้องวันนี้ให้แม่นั่นไปเด้อพี่น้องเดี๋ยววันนี้พี่น้องกสิวาได้เป็นผู้ชายแต่ให้ ผู้หญิงหักฟืนนะ <laughs> มีแนวมีแนวว่าให้เว้าเพียรแล้วบาทพี่น้องเนาะแม่เนาะ
อ่า
เอาเว้าแล้วมันจึงมวลมีสีสันเนาะแม่เนาะ
แม่น
เออโอเคครับ เออนั่นนี่บอกแม่เอายัดบาทเดียวขึ้นเลยไฟ
นั่นน่ะ
เออคันคันกินเหล้าแล้วเพิ่นนอนไห้ได้แม่เพิ่นเป็นจังซี่ ถ้าเพิ่นกินเหล้าเพิ่นเมาแล้วเพิ่นนอนไห้ได้บัดนี้
ใส่ยังหมอมันเดือดเลย
ครับ รอเดือดบาดฟืนนี่แม่โดนนี่ก็มาโดนใหญ่ <laughs> เออหมองนี้เป็นหมองอันเฮ็ดแนวกินอีกหมองหนึงเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
เออขาดขนาดนี้ แม่สิปรุงแล้วบ่
แม่นแหละ
เอาปรุงเลยวัตถุดิบแม่ก็มีเห็ดนะแม่เนาะ
แม่น
เห็ดเข็มบ่เขาเอิ้นนะแม่เนาะ
แม่น
โอ้กำง่ายเลยพี่น้องเอ้ย จวบ ครับอ๋อ
มักบวบเพื่อนอีมินน่ะแล้วงามแล้วมันปลูก
เต็มหม้อ อืม อันนั้นก็อยากหัวแต่คอมเมนต์นั่นแหละ อันเพื่อนเจ้าอายุเท่าไหร่วะท่าน <laughs> บอกว่าคอมเมนต์มันถามหยอกกัน
รุ่นเดียวกัน
เอาพี่น้องขันใส่แป้งนัวไปพี่น้องเอ้ย
ค่ะเป็นนัวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออประมาณช้อนหนึ่งพอดีเพราะขันมันใส่หลายเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับปลาแดกนะแม่เนาะ
แม่น
อืม ถ้าเป็นพวกลาบงัวก็ธรรมดาพี่น้อง ผักกระแยงก็ใส่ไปเลยเรียบร้อยนะแม่เนาะ
ใส่เรียบร้อยแล้วมีแต่ถาปรุงแล้วบัด
อ้าวรอรอกินพี่น้องบัดนี้ เอาพี่น้องบัดนี้ เป็นอันว่าสุกแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า
อืมแกงหน่อย
เอ อตก
เอาพี่น้องวันนี้ตั้งกินกันนะแม่เนาะ
แล้วจะไปเห็น
เอาพี่น้องวันนี้เนาะ
น้ำกันด้วยจ้า
เอาละ
มาค่ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้นั่นร้อน
สวัสดีค่ะ เบิ่งหมักแตงโม
หมักแตงโง่งามแกงน้องใหม่หมดแล้ว บัง
เย็นเย็น
อืมพอ
เอา
อืม
อืม
อย่าไปลงละ
ขอกินหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องครับมาบัดนี้แม่กิน
อืม
สบายดีจ้ามาเด้อมาเด้อ
บ้าวคอเนี่ย
อืมจะชิมมันก่อยค่ะ
กินข้าวแกงหน่อไม้ข้าวเที่ยงเด้อ
อืม
แซ่บแท้
อืม นอนอ่ะ เอากินน้ำลายมัน
เพราะว่ากินแตงโมกับข้าว
เอาบวงเจ้า
อืมกว่า มันเป็นข้าวกันจะดิ อะไรข่อย ลุงเบิ้ลเจ้า
ตำเมี่ยงอ่ะพ่อมพี่น้อง
แกงหน่อไม้ป้าเจ้า
อืม
หน่อไม้ก็หาจนได้แกงมันยอมได้เหรอเนาะ
คำยังไงนี่เละ กินแม่แม่นี่เละบอกกินว่าแซ่บได้กินแม่กับข้าวนี่แซ่บเหรอ
มาเขาไปกินข้าวอยู่ร้านหาตายหาเลยมื้อเช้าเนี่ยอยู่ตายหาเลย
อืม
แม่นบ่
อืม
ฟังแล้ว
สภาพ เมื่อยมันเลย
มันน่าก็เล่นอยู่ที่วันผู้เดียว
อืมงาม
ขีดขีดอยู่บ้า
กินแตะก่อนแล้วนั่นนี่
วาดรูปบ้านะ
วาดรูป
ให้ง้อเพิ่นที่โน่น เพิ่นบ่นอนดอกเพิ่นสินอนมื้อแลงเทื่อเดียวพุ่นล่ะ
อืมเพิ่นนอนแบบผู้ใหญ่แล้ว
แกงหน่อไม้
อยู่น้ำพอ สองหมื่นเนี่ย
ผักบุ้งกับแกงหน่อไม้ง่ายไหมคะ
นอนยามมาแรงตื่นเช้าหมดเรื่องสองหมื่น
อืม
บุ้ง ยังมาแกงหน่อไม้
เอาเอง
อุ้ย
เอาเองครับ
แซ่บ
อืมอืม
เรามีผักแหวนผักอีฮีน
อืม
เป็นอะไรถึงแกงหน่อไม้ ก็กระสุดเท่านั้นแหละดังพื้นนี่
เสียงกวนนะ เสียงบ้าข้าวกวนนะพี่น้อง
กดเอา
นอนด้านข้างเลยสิ
<laughs>
เฮ็ดกับบริมีได้แล่นมาซื้อเซเว่นได้เฮ็ดนะ สุดพ่ออยู่เซเว่นมีขาย ตลาดเขาบ่ได้ลงขายแต่ว่ายังมียานางเขาปั่นมาแล้วพอดี
อืม
อืม
เอาไปเนาะ
ทำบ่ไม่อยากตาย ใจอีกกินไปเก็บ
เก็บอะไรสิ
มันประวันมั้ง เอามาปลูกก็ตายทำ
ขนาดหนาแรงยังพอได้กินเนี่ยหน่อไม้นะแม่เนาะ
อืม
โอ้หาบ่เก่งบ่ได้กินดอก อึด
อืม
ตายอยู่ ไปบ่ทิ้งหมุนว่าสั่นเนาะคิง
ก็จะได้มาสำนีว่ามันง่ายนะพี่น้องเลย
อืม อันนี้หาย่าง ย่างตำปลาตำดง
หาปืนว่า
อย่างกำลังล้ม้
กูเมื่อยเด เมื่อถอดกูเมื่อยเด้เมื่อถอด พาไปทั่วทีทั่วแดนเพิ่นว่า
อืม เด็กกรุงเทพเนาะ เก่ามันก็อยู่กรุงเทพพี่น้องเลย
บ่อึดบ่ทนบ่ได้กินแกงหน่อไม้หยัง
เด็กเด็กบางปู
เมื่อหน้าเฮาสิพาจะไปหาอยู่ตรงพุ่นเด้อ ไปทางภูพุ่น
อ่ะ อืม
แมงมันน่ะ เมื่อได้จะหยุดงานก่อน จังไป วันเช้ายามมื้อแลงอะมันนอนพี่
ที่ดีนะแม่อยู่วันอาทิตย์เนาะ
เราจะแต่วันเสาร์พุ่น
อืม
วันเสาร์เครื่องมือแล้ว
อืม
สบายที่จ่ายงานก็ได้
แซ่บพี่น้องเลย เอาพักอีกมั้ยแม่
อืมเฮ็ดยังไงบ่ เออเอาไปเชื่อมหน่อยเลย มันลึกกว่า
อืม เล็บขี้มูกนะฮะ
นั่น
มันใต้ลูกดวดทางใดบนนี้เลย
มันกันมาถึงเลยนะ นี่นะ กันมาถึงมาเลยเลย
อืม
อ่ะ
อืมมันบริการ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาเลยนะ ไปวาดรูปเด้มันวาดมันวาดรูปเด้
อืม
มือเป็นดำ
เป็นเป็นจิตรกร
แม่
เอามาแล้วพี่น้องใช่ไหม
มาก็ยังเป็นร่าง
อืม
นั่งอยู่ในห่มเนาะ
อืม
เย็นเนาะบ่ฮ้อนบ่เอา อ่ะนั่งลงก่อน
ฮะ
ผู้ใดเปิดอะไรวะกัน
อ่า
ฮะ
กินมาเนี่ย เอาล่ะพี่น้อง
ผู้ใดเอา
เอามาพี่น้องมา
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า